อาคมของโทโดนะครับเป็นพลังแนวที่ผมชอบมากๆในเรื่องของมหาเวทผนึกมารคือการที่ตัวพลังของมันเนี่ยเรียบง่ายมากเลยนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยแต่กลับเป็นพลังที่มีศักยภาพในการต่อสู้สูงมากๆเล่ลับกลโกงหรือบุกิอุกิเป็นอาคมของโทโดมีความสามารถในการสลับตำแหน่งที่เป็นความสามารถที่เรียบง่ายมากๆแต่กลับทรงพลังมากๆเช่นกันแล้วยิ่งพอบวกกับ ไอ คิว ของโทโดเข้าแล้วเนี่ยจึงกลายเป็นอาคมที่รับมือยากมากๆโดยอาคมของโทโดนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยของมันก็คือการตบมือนะครับซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วซึ่งการตบมือของมันนี่แหละทำให้มันนั้นเป็นพลังที่คาดเดาและรับมือยากมากๆเลยนะครับโดยพลังของโทโดนะครับถ้าเกิดมองในด้านคณิตศาสตร์ก็จะอยู่ในมุมของความน่าจะเป็นซึ่งความน่าจะเป็นของพลังโทโดนะครับจะเข้าข่ายวิธีเรียงสับเปลี่ยนหรือ permutation วิธีเรียงสับเปลี่ยนมันก็คือการที่เราเนี่ยจัดเรียงอันดับสิ่งของโดยถืออันดับเป็นสิ่งสำคัญผมจะยกตัวอย่างการเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษรโดยผมจะเอามาทั้งหมดสามตัวนะครับก็คือ A B และ C นำมาจัดเรียงอันดับทั้งหมดได้เป็น เอ บี ซี เอ ซี บี บี เอ ซี ซี เอ บี และ ซี บี เอ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่านะครับวิธีเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษรทั้งสามตัวนี้จะมีทั้งหมดหกวิธีแต่ความน่าจะเป็นของโทโดมันพิเศษกว่านี้ครับโดยผมจะให้ A แทนตัวยูจิ B แทนตัวสุคุนะและ C แทนโทโดสมมุติว่าในเหตุการณ์ต่อสู้โทโดสามารถสลับตำแหน่งอันไหนก่อนก็ได้จะสลับใครก่อนก็ได้หรือตัวเองก่อนก็ได้ก็จะได้เหตุการณ์ทั้งหมดคร่าวๆประมาณนี้ครับก็จากกราฟที่ผมได้ทำไว้นะครับก็จะสรุปได้ว่ามีเหตุการณ์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างการต่อสู้แต่ว่าเราจะลืมนะครับว่าโทโดเนี่ยมันมีการตบหลอกเพราะฉะนั้นก็ต้องบวกไปอีกก็จะกลายเป็นยี่สิบสองเหตุการณ์แต่ณปัจจุบันโทโดสามารถใช้ห้าสิบครั้งต่อวินาทีด้วยเครื่องไวบราสแลปเป็นเครื่องเคาะที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนของลวดแข็งที่เชื่อมลูกบอลไม้เข้ากับกล่องไม้กลวงที่มีฟันโลหะอยู่ภายในก็เท่ากับว่าภายในหนึ่งวินาทีเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ของเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดยี่สิบสองเหตุการณ์ห้าสิบครั้งก็คือยี่สิบสองคูณห้าสิบก็เท่ากับว่าจะมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหตุการณ์ภายในหนึ่งวินาที ก็จบกันมาแล้วนะครับ กับความน่าจะเป็น ของอาคมโทโดอาโออิก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยทำคลิปนะครับเนื่องจากมีธุระค่อนข้างเยอะนะครับก็ผิดพลาดประการใด หรือว่า มีการใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ที่ผิด ผมก็ขอกล่าวขอโทษด้วยนะครับแล้วก็สามารถ แก้ไขได้เลยนะครับผมจะเก็บไว้ปรับปรุง